สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับวันนี้ก็นำสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรนะมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของการปลูกแตงโมนะครับแตงโมจริงๆแล้วเป็นพืชอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่เป็นพืชที่ปลูกเสริมจากการปลูกข้าวนะครับของชาวบ้านนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่มีพื้นที่ที่เป็นดินทรายนะครับแล้วก็มีน้ำเพียงพอนะครับเราสามารถปลูกแตงโมนะครับควบคู่ไปเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับสำหรับแตงโมนะครับจริงๆแล้วมันเป็นพืชที่อายุเรียกว่าในการปลูกสั้นนะครับประมาณ 65-70 วันเนี่ยเราก็ได้เก็บผลผลิตขายแล้วนะครับดังนั้นก็จะมีเกษตรกรหลายๆคนนะครับหลังจากที่เป็นทำนาเสร็จแล้วหน้าแล้งนะครับเขาก็จะนิยมปลูกแตงโมกันนะครับโดยแตงโมนะครับปลูกหน้าแล้งนะครับข้อดีก็คือราคาจะดีนะครับแล้วก็เพราะว่าแตงโมจะชอบแสงแดดนะครับโดยตรงนะครับแสงแดดดีการเจริญเติบโตก็จะดีนะครับผลก็จะสมบูรณ์นะครับโดยผลผลิต1ไร่นะครับในการปลูกแตงโมก็คือสามารถให้ผลผลิตได้4ตันถึง5ตันนะครับสำหรับคนที่แบบมีการดูแลใส่ปุ๋ยอย่างดีนะครับแต่สำหรับชาวบ้านบางคนก็อาจจะเป็นการปลูกแบบให้เทวดาเลี้ยงนะครับหรือว่าให้ฝนตกโดยที่ไม่ได้ดูแลอะไรก็อาจจะได้ไร่ละประมาณ2ตันนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเป็นแตงโมเกรดไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเกรดคุณภาพลูกใหญ่ๆเนี่ยราคารับซื้อที่หน้าสวนนะครับก็ตกอยู่กิโลกรัมละ9บาทถึง10บาทนะครับถ้าเกิดเป็นลูกขนาดกลางก็ราคาอยู่ที่7บาทถ้าเกิดเป็นลูกขนาดเล็กก็ราคาอยู่ที่5บาทนะครับสำหรับ1ไร่สามารถทำรายได้นะครับประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อไร่เลยทีเดียวนะครับโดยเทคนิคการปลูกมีดังนี้นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่มีพื้นที่นะครับที่เป็นดินร่วนปนทรายหรือว่าดินทรายนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำสมบูรณ์นะครับขั้นตอนที่1นะครับก็คือเราทำการไถนะครับดินของเรานะครับแล้วก็ทำการตากแดดฆ่าเชื้อไว้นะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการก็เรียกว่ายกร่องนะครับเพื่อที่จะปลูกแตงโมนะครับโดยกำหนดความกว้างนะครับของร่องอาจจะอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ความสูงของก็เรียกว่าคันยกร่องนะก็อาจจะประมาณสัก1ไม้บรรทัดประมาณนั้นนะครับหรือประมาณ25เซนถึง30เซนนะครับหลังจากนั้นก็ทำการปลูกนะครับโดยการหยอดเมล็ดหยอดหลุมได้เลยนะครับโดยนะครับสำหรับเกษตรกรที่นิยมปลูกแตงโมนะครับก็จะนิยมปลูกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับและก็อีกประมาณสัก70วันก็อาจจะมีการเก็บผลผลิตได้นะครับโดยเมื่อเราหยอดหลุมไปแล้วนะครับประมาณสัก20วันนะครับก็ให้ทำการเรียกว่าเด็ดยอดนะครับเพื่อให้แตงโมแตกเป็น2แขนงนะครับโดย1ต้นนะครับให้เด็ดยอดให้มันเป็นแตก2แขนงถามว่าเราไม่เด็ดได้ไหมคือการที่เราไม่เด็ดยอดนะครับแล้วปล่อยให้เป็นเถายาวไปเลยเนี่ยนะครับทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือแตงโมลูกจะไม่โตนะครับดังนั้นก็คือแนะนำนะครับให้ทำการ เด็ดยอดนะครับ แล้วก็ให้แตกมาเป็น2แขนง โดย1แขนงก็จะไว้แขนงละ1ลูกนะครับ โดยข้อตานะครับ ที่เรานับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยให้ไว้ดอกในข้อที่5ขึ้นไปนะหรือว่า13ขึ้นไปนะครับ ในข้อที่15 16เนี่ยข้อตรงนี้นะครับ ก็คือคุณภาพลูกก็จะสมบูรณ์เนื้อแน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแตงโมที่มันออกดอกและมีการผสมนะครับ ก่อนในช่วงที่เป็นข้อตาที่น้อยกว่า13นะครับอันนี้ก็จะทำให้คุณภาพของแตงโมนะครับ ก็คือเนื้อจะไม่แน่นนะครับ จะเป็นโพรงตรงกลางนะครับ แล้วก็การผสมเกสรนะครับ ก็คือนิยมผสมในช่วงเช้านะครับ เพื่อที่ดอกมันยังสดๆอยู่นะครับประมาณสัก6โมงเช้าถึง9โมงเช้านะครับ แล้วก็โดยใช้ดอกเกสรตัวผู้นะครับ ไปผสมกับเกสรตัวเมียนะครับโดยต้นหนึ่งนะครับอาจจะไว้ได้แค่2ลูกนะก็คือเถาละ1ลูกนะเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแตงโมที่ได้มาก็จะเป็นคุณภาพดีนะครับสำหรับปุ๋ยนะครับ ในช่วงแรกของการปลูกนะครับ ก็คือจะเน้นใส่ปุ๋ยคอกรองพื้นนะครับ บวกกับปุ๋ยสูตรสม่ำเสมอก็คือ15 15 15นะครับ อันนี้ก็ ปลูกรองก้นหลุมไปเลยนะครับ สำหรับ การเก็บผลผลิตนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก70วันนะครับ เราก็จะได้ผลผลิตแตงโมขายแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการปลูกแตงโมนะครับ สำหรับในช่วงที่ลูกแตงโมเริ่มใหญ่นะครับ ประมาณสัก1เดือนถึงเกือบ2เดือนนะครับ ตรงนี้เราอาจจะจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับ วันเว้นวันนะครับ เพื่อจะบำรุงขยายผลหรือว่าเนื้อนะให้มันมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปุ๋ยที่ใส่ในช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นปุ๋ยสูตรที่เป็น13 13 24นะครับนี่ก็จะเป็นช่วงที่แบบเรียกว่าไว้ลูกสำหรับช่วงที่กำลังทำยอดนะครับ เพื่อให้แบบมันทอดยอดได้เร็วขึ้นในช่วงประมาณอายุสัก15ถึง20วันเนี่ย อาจจะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ จำนวน ประมาณสัก1กิโลกรัมนะครับ ต่อไร่นะครับ ก็คือแบบ เป็นสูตร 4600 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยยูเรียเพื่อจะให้ยอดมันโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ การที่จะทำแตงโมให้ได้ดีนะก็คือต้องคอยเด็ด ยอดแขนงนะครับ ที่แตกออกมานะครับ โดยยอดแขนงเนี่ยห้ามใช้มีดหรือว่าใช้กรรไกรตัดนะครับ เพราะว่ามันอาจ จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ การติดเชื้อนะครับทำให้เน่า ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่แบบพอเราตัดโดนมีดนะครับ แล้วมันเน่าลงมาจนถึงลำต้นมันนะครับ ก็คือจะทำให้ ข้างบนนะครับ ในส่วนของยอดใบไม่ได้รับอาหารมันก็จะตายไปนะครับ ดังนั้นแนะนำให้ใช้วิธีการเอามือนะครับ ดึงเด็ดตรงโคนที่มันติดกับเถาเลยนะครับ มันก็จะขาดมาง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานประจำถ้าเกิดว่ามันมีการปล่อยให้กระแหนงมันออกไปเยอะแยะนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมันก็จะแย่งอาหารนะครับทำให้ลูกแตงโมของเราคุณภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็ลูกไม่ใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆที่มาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ